สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยรายละเอียดเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขต ห้า ที่กำลังจะมีขึ้น ก็คือเรื่องของผู้ช่วยหาเสียงค่ะ อ้างอิงจากข้อมูลล่าสุดของกกตเลยนะคะ ทั้งประกาศทั้งพรปเลือกตั้งสสแล้วก็ระเบียบกกตที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะกฎเกณฑ์พวกนี้เนี่ยเอ่อจุดประสงค์หลักก็คือ ควบคุมให้การหาเสียงมันโปร่งใส เป็นระเบียบตามที่กฎหมายแม่เขากำหนดไว้
ค่ะ ตามมาตรา แปดสิบ ของพรปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่รายละเอียดนี่แหละครับ ที่มันมีผลกับการทำงานจริงในสนามเยอะเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่คำนิยามเลยดีกว่าค่ะว่า ผู้ช่วยหาเสียงจริง ๆ แล้วคือใครกันแน่ ตามระเบียบกกต
ครับ ตามระเบียบเนี่ยผู้ช่วยหาเสียงก็คือ คนที่มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ ที่ผู้สมัครหรือว่าพรรคการเมืองเนี่ยเขาจ้างมา จ้างให้มาช่วยกิจกรรมหาเสียงในช่วงเวลาที่หาเสียงได้นะครับ
อ๋อ ต้องมีสิทธิเลือกตั้ง และต้องเป็นการจ้าง และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือต้องเป็นคนที่แจ้งรายละเอียดให้กกตจังหวัดทราบเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเริ่มทำงานหาเสียง
แจ้งก่อนเริ่มงานอันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะ
ถ้าไม่แจ้งก็จะใช้การหาเสียงลักษณะนี้ไม่ได้เลย
แล้วขั้นตอนการแจ้งนี่มันยุ่งยากไหมใครต้องเป็นคนแจ้ง
ถ้าเป็นตัวผู้สมัครก็ผู้สมัครแจ้งเองยื่นเรื่องที่ผอ กกตจังหวัด แต่ถ้าเป็นพรรคการเมือง คนยื่นก็คือหัวหน้าพรรคหรือคนที่ได้รับมอบหมายยื่นต่อเลขาธิการกกต
อ๋อ ก็คือต้องทำเอกสารเป็นแบบฟอร์ม มีรายละเอียดผู้ช่วยหน้าที่ค่าตอบแทนอะไรพวกนี้ครบถ้วน
ใช่ค่ะพวกหลักฐานต่างๆ ตามที่กกตกำหนด การแจ้งล่วงหน้านี่ละเลยไม่ได้เลย เป็นการยืนยันสถานะเขาอย่างเป็นทางการ
แล้วเรื่องจำนวนกับค่าตอบแทนล่ะมีจำกัดไว้ไหม
มีสำหรับผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต อย่างเคสศรีสะเกษเขต ห้า นี่ ก็มีผู้ช่วยหาเสียงได้ไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อเขตเลือกตั้ง
ยี่สิบ คน เอ่อ ทั่วทั้งเขตเลยนะคะ
ส่วนค่าตอบแทนกฎหมายก็กำหนดชัดเจนว่าต้องจ่ายตามอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเป็นอย่างน้อย
อ๋อ ต้องไม่ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ
แล้วก็ยังสามารถจัดหาพวกเสื้อผ้าของใช้เล็กๆ น้อยๆ หรือเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มให้ผู้ช่วยหาเสียงได้ตามสมควรนะคะ
การกำหนดจำนวน ยี่สิบ คนกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนี่ อาจารย์มองว่ามันมีนัยยะอะไรเป็นพิเศษ
ผมคิดว่าหลักๆ เลยคือต้องการควบคุมค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งไม่ให้มันสูงเกินไป แล้วก็สร้างความเป็นธรรมให้คนที่มาช่วยงานด้วย แต่ ยี่สิบ คนนี่ก็น่าคิดนะ ในพื้นที่ที่อาจจะกว้าง มันอาจจะบีบให้ผู้สมัครต้องเอ่อเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณหรือเปล่า
หรืออาจจะต้องพึ่งวิธีอื่นมากขึ้น เช่น ออนไลน์หรือการลงพื้นที่ด้วยตัวเอง
ก็เป็นไปได้อาจจะเปลี่ยนรูปแบบการหาเสียงไปเลยก็ได้
แล้วถ้าสมมุติว่าหามาแล้ว ยี่สิบ คน แต่อยากจะเปลี่ยนตัวข้างทางล่ะคะทำได้ไหม
ทำได้ครับ แต่ก็มีกติกาเหมือนกัน
อือหือ
คือเปลี่ยนตัวได้ไม่เกิน สาม ครั้ง ตลอดระยะเวลาหาเสียงนะ
สามครั้ง เอานั้น
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ถ้าเกิดมีคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่แจ้งไว้ มาช่วยหาเสียง ผู้สมัครหรือพรรคเนี่ยต้องรีบแจ้งเหตุการณ์นั้นให้ผอ.กกตจังหวัดทราบโดยเร็วที่สุด
อ้าว และถ้ามีคนมาช่วยด้วยใจ ไม่ได้จ้าง ไม่ได้แจ้งชื่อไว้ล่ะ แบบนี้ต้องแจ้งด้วยเหรอ
ต้องแจ้งครับ คือกฎหมายเขาพยายามจะควบคุมให้รู้ว่าใครมาช่วยบ้าง เพื่อความโปร่งใส ถ้าเราไม่แจ้งแล้วกกตจังหวัดเขาทราบเรื่องเองเนี่ย เขาจะแจ้งให้เราชี้แจงภายใน ห้า วัน
อ๋อค่ะ ก็เป็นนกลไกป้องกันเรื่องคนเกิน หรือการช่วยเหลือที่ไม่เปิดเผยนะ
ป้องกันผู้ช่วยหาเสียงเงา หรือการสนับสนุนที่อาจจะไม่โปร่งใส
ดูจากรายละเอียดทั้งหมดนี่กกตค่อนข้างเข้มงวดกับเรื่องนี้มากเลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลจากกกตเองก็ย้ำตลอดว่ากฎระเบียบพวกนี้ทั้งเรื่องกรอบเวลา วิธีปฏิบัติข้อห้ามต่างๆ ต้องทำตามเคร่งครัด แล้วบทลงโทษถ้าเกิดทำผิดพลาดไปล่ะคะ
อันนี้ก็หนักหนาเอาการอยู่ครับ โทษมีตั้งแต่ปรับ จำคุก เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือร้ายแรงสุดอาจจะไปถึงขั้นยุบพรรคการเมืองได้เลย แล้วแต่กรณีความผิดไป
โห แรงมากเลยค่ะ
ครับ มันสะท้อนว่ากกตเขาจริงจังกับการควบคุมการหาเสียงให้อยู่ในกรอบมากๆ
ค่ะ งั้นขอสรุปสั้นๆอีกทีนะคะ สำหรับผู้สมัครสสศรีสะเกษเขต ห้า ถ้าจะมีผู้ช่วยหาเสียง ต้องจำไว้เลยว่า หนึ่ง ต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สอง ต้องจ้างและจ่ายค่าแรงขั้นต่ำ สาม ต้องแจ้งชื่อรายละเอียดให้กกตจังหวัดทราบก่อนเริ่มงาน สี่ มีได้ไม่เกิน ยี่สิบ คน ห้า เปลี่ยนตัวได้จำกัดแค่ สาม ครั้ง ครั้งละไม่เกิน หนึ่ง ใน สาม หก ถ้ามีคนนอกมาช่วย ต้องรีบแจ้งกกต ถ้าไม่ทำตามนี้โทษหนักนะคะ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่เว็บกกต ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ได้เลยค่ะ ครับ ก็นับว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ละเอียดและเข้มงวดมากนะคะ ซึ่งมันก็น่าชวนคิดต่อว่ามาตรการควบคุมที่ลงรายละเอียดขนาดนี้ สุดท้ายแล้วมันจะส่งผลต่อรูปแบบกลยุทธ์การหาเสียงในพื้นที่จริงยังไงบ้าง มันจะช่วยให้การแข่งขันเป็นธรรม โปร่งใสขึ้นจริง หรือจะกลายเป็นข้อจำกัดที่ทำให้ผู้สมัครโดยเฉพาะหน้าใหม่ หรือทีมเล็กๆทำงานยากขึ้นกันแน่ ก็น่าติดตามดูในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ค่ะ